สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก๊อบรถบ้านนะครับ มีรถ ALTIS นะครับ สภาพสวยๆหนึ่งในร้อยมาแนะนำเสนอเลยนะครับ ตัวนี้เป็น ALTIS ปี สองพันแปด นะครับ เครื่อง หนึ่งจุดหก G นะครับ เกียร์ออโต้นะครับ สวยมากนะครับ คันนี้ได้ไปใช้ไม่ผิดหวังนะครับอ่ะมาดูรถเลยครับผม นี่ครับ ตัวนี้รถเป็นสีน้ำตาลนะครับ รถสีน้ำตาลนะครับ สภาพสีเรียบร้อยทั้งคันเลยนะครับ ไฟหน้าหล่อๆเลยนะครับ สายปลิ้งนะครับ ได้ยางใหม่สี่เส้นนะครับ ของกู๊ดเยียนะครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ นี่ ยางเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ สภาพสีสวยกริบเลยนะครับ สีสวยมากเลยนะครับ เรียบร้อยทั้งคันเลยนะครับ ซื้อไปใช้งานไม่ผิดหวังเลยนะครับ ยางนี่กับกู๊ดเยียดอกลึกๆเลยนะครับ ดอกลึกๆเลยนะครับ นี่ดูคอสอตรงนี้ครับ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ยางสวยๆสี่เส้นเลยนะครับ นี่ มาดูท้ายเลยนะครับ ไฟตรงไฟท้ายไม่มีแตกนะครับ รถคันนี้สมบูรณ์มากเลยนะครับ ได้ตัวท็อปด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตัว G นะครับ เป็นตัว G เลยนะครับ ตัวท็อปของของรุ่น ALTIS เลยนะครับอ่ะผมเปิดท้ายให้ดูนะครับผม นี่มาดูท้ายเลยนะครับ รถไม่เคยดมแก๊สนะครับ รถสวยมากเลยนะครับ อ่ะ นี่ ดูได้เลยนะครับ สวยมากนะครับ น็อตไม่มีขยับเลยนะครับ นี่น็อตไม่มีขยับเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ตะเข็บเดิมๆเลยนะครับ ตะเข็บข้างเดิมๆเลยนะครับ อ่ะ มาดูตรงนี้นะครับยางอะไหล่นะครับ ปีศูนย์แปดเลยนะครับ ยังไม่เคยแตะพื้นเลยนะครับ รถสวยมากนะครับคันนี้ สภาพหนึ่งในร้อยเลยนะครับ ใครเอาไปใช้นี่ ไม่ผิดหวังแน่นะครับ อ่ะมาดูภายในนะครับ นี่นะครับ ภายในสวยๆเลยนะครับ เป็นตัวนี้เป็นเบาะหนังด้วยนะครับ นี่นะครับ เป็นเบาะหนังด้วยนะครับ นี่นะครับ เป็นเบาะหนังนะครับกระจกไฟฟ้า พับข้างไฟฟ้าเลยนะครับ นี่ พับข้างไฟฟ้านะครับ รถก็วิ่งน้อยด้วยนะครับ ไม่วิ่งมาแค่เดี๋ยวนะเปิดให้ดูนะครับ นี่นะครับ ไม่วิ่งมาแค่แสนหกนะครับ ตัวนี้ดีอย่างหนึ่งนะครับ ลูกค้าไปใส่จอ Android มาให้เรียบร้อยแล้วครับ ใส่จอ Android เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวจอ Android ก็แพงเหมือนกันนะครับ มีกล้องหน้ากล้องหลังเรียบร้อยเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมพามาดูนะครับ ห้องเครื่องนะครับ นี่มาดูห้องเครื่องเลยนะครับ รถเดิมๆเลยนะครับ นี่ดูตะเข็บได้เลยครับ ดูตะเข็บได้เลยนะครับ เดิมๆเลยนะครับ นี่ตะเข็บเดิมๆเลยนะครับ สวยมากนะครับ นี่นะครับ สวยมากนะครับรถเดิมๆเลยนะครับมีกุญแจรีโมทให้ให้สามสองดอกนะครับกุญแจแท้ก็มีนะครับตอนออกศูนย์มานะครับ ใครสนใจรีบได้เลยนะครับ รถของเราจอดอยู่ที่นนทบุรีนะครับตัวนี้นะครับ ผมให้ราคาเลยนะครับ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับอ่ะผมลืมบอกอันนึงนะครับตัวนี้มีประกันชั้นสองบวกให้ด้วยนะครับเอาไปไม่ต้องต่อเลยนะครับ อ่าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ